ไพ่ Temperance การปรับตัวทัศนคติของคนวันเสาร์ เริ่มดีขึ้นนะ ถ้าคุณมีทัศนคติที่ ลบอะปรับให้มันเป็นบวกนะ มันแปลว่า balance ถ้าเราจัดการชีวิตของเราหรือความคิดของเราได้ balance กันเนี่ยมันทำให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้น สุขภาพจิตก็ดีขึ้นด้วยนะครับ นี่ไงถูกต้องถูกต้องมองโลกในแง่ดีบ้างเตอะอืมแล้วก็ปล่อยวางนะวันเสาร์อย่าเครียดนะปล่อยวาง อ่าใจเขาใจเรา อ่ามันจะส่งพลังให้เราได้ตังค์นั่นไงได้ตังค์ได้เงินด้วยใครกำลังแบบ จะทำให้เราค้าขายดี ติดต่อคล่องตัวอันนี้ธาตุลมเนี่ยเป็นธาตุลม มันแปลว่าเงินที่เข้ามาหรืองานที่เข้ามาชั่วคราว คนไหนที่อาศัยลูกค้าประจำ ผสมกับลูกค้าใหม่ดีเลยสัปดาห์นี้การหมุนเวียนเงินก็ผ่านด้วยนะครับขยันเลยขยันขยันต้องขยัน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นพักๆไปพวกนี้มันเข้ามาแล้วไปเข้ามาแล้วไปนะอ่าโอเค กำลังมองหาสินค้า เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆมองคิดอ่านหาเงินอย่างเดียว นะคิดเรื่องครอบครัวบ้างเวลาครอบครัวไม่พอใจหรือน้อยใจครอบครัว น้อยใจญาติน้อยใจคนที่เราแคร์คนที่เรารักแต่สัปดาห์นี้คนวันเสาร์ดีครับผมพิมพ์ตัวดีให้หน่อยครับดอ อี ดี หรือตัวภาษาอังกฤษตัวดีก็ได้พิมพ์ได้เลยขอบคุณมากครับสำหรับรางวัลนะครับ นะพิมพ์ให้เลย ตัวดีได้เลยนะครับ ดีดีจ้ามันต้องดีใส่พลังจิตไปเลย นะครับวันศุกร์จะได้ย้ายที่อยู่อาศัยไหมคะจะไปเริ่มต้นใหม่ได้ย้ายจ้ะตามเกณฑ์เกณฑ์ดวงรวมนะได้ย้ายนะ เช้าไวได้ย้ายนะคุณอ่ะอ่านะครับระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนิดหนึ่งค่าใช้จ่ายบานปลาย อ่ะเผลอไปตอบนิดนึงอ่ะไม่เป็นไร ดีครับดีตั้งแต่พรุ่งนี้เลยวันเสาร์ มองโลกในแง่บวกสนใจเรื่องของเรา คนที่รักคนที่แคร์เราคนอื่นไม่ต้องสนใจ แต่ไม่ได้ไปไม่ต้องไปโกรธเขาคนเรามีดีและไม่ดีตัวเราเองก็เช่นเดียวกันไพ่บอกแบบนี้นะ ให้มองในแง่ดีของเขา นะครับ ไม่ใช่มองคนอื่นในแง่ร้าย เขามีข้อดีนะและเขาเคยดีกับเราด้วย แชร์แชร์กันไป ไปถึงแชร์ เออนะ สัปดาห์นี้การงานเด่น ถ้าคุณกำลังถามว่าคุณจะได้โยกย้ายงานไหมได้ถ้าคุณกำลังถามว่าคุณจะได้เดินทางไกลไหมได้ ถ้าคุณกำลังถามว่าจะได้ไปต่างประเทศไหมได้ ถ้าคุณถามว่าไม่ต้องต่างประเทศก็ได้ต่างจังหวัดก็ได้ และเหมาะที่จะไปด้วยไม่เหมาะที่จะอยู่กับที่นะสัปดาห์นี้ ถ้าคุณกำลังถามว่าคุณกำลังจะเปิดตัวสินค้าใหม่หรือโฆษณาประชาสัมพันธ์จัดโปรโมชั่นการค้าการขายดีไหมดีได้กำไรจ้ะได้กำไร ปัญหางานที่มีอยู่จะแก้ไขปัญหาได้ไหมแก้ไขได้ภายในเจ็ดวันนี้เลย กลางกลางสัปดาห์ยอดขายเป็นยังไง ขออภัยพูดผิด สัปดาห์นี้ยอดขายเป็นยังไง สัปดาห์นี้ยอดขายดีนะครับผม กลางสัปดาห์มันจะ drop drop ลง เพราะคุณอาจจะไปมุ่งเรื่องอื่นแทน นะครับ กลางสัปดาห์เนี่ยมันปลายปลายเดือนนี้มันจะ drop ลง มันจะเป็นโงหัวอีกทีต้นเดือนหน้า เราต้องวางแผนเผื่อไว้ก่อนนะครับคนวันเสาร์วันที่ดีคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด ขออภัย ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ดี กลางๆสัปดาห์เราจะอืดๆหน่อยนะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เนี่ย ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ดี ดีเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องการเดินทาง นะครับ คนรักถ้าเรามีคู่อยู่แล้ว สัปดาห์นี้เราจะเข้าใจกันมากขึ้น มีงองแงงนิดหนึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์นี้จะเข้าใจมากขึ้น จะแฟร์ๆกันมากขึ้น จะพูดคุยกันเรื่องเงินได้ได้ดีมากขึ้น การเจรจาเรื่องเงินกับคนรักก็จะมีความคล่องตัวมากขึ้น รวมถึงการเจรจาเกี่ยวกับการค้าการขาย จังหวะซื้อจังหวะขายเนี่ยสัปดาห์นี้เข้ามาเกือบทั้งสัปดาห์เลยนะ นะครับ ปิดการขายให้ได้ ปิดให้ได้หลายๆรายก็จะดีมาก นะครับ อืมมีไพ่เกี่ยวกับเรื่องม้านี่แปลว่าการเดินทางนี่ จังหวะซื้อจังหวะขายการเจรจา ต่างๆพวกนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จ นะครับการพูดคุยเรื่องรถเรื่องการเดินทางเรื่องการค้าขายเรื่องการวางแผนการประชุมนะการโฆษณาประชาสัมพันธ์จังหวะดีนะครับคนวันเสาร์นะครับแจ่มมากเลยนะครับไพ่ดีนะ สองใบนี้เป็นไพ่อนาคตนะ อ่าคุณจะกลมกลืนแหละปรับตัวเก่งอ่ะถ้ามีแฟนอยู่แล้วก็แฟนมีโชคด้วย นะครับแฟนกำลังคิดอ่านเรื่องงานเรื่องอะไรพวกนี้ เราก็ ช่วยกันสนับสนุนซึ่งกันและกัน ถ้าคนโสดล่ะถ้าคุณโสดคุณจะเจอคนที่ เหมือนกับ ไม่เคยรู้จักมาก่อนแต่พอมองตาแล้วฟังเสียงแล้วเป็นเสียงที่คุ้นหู มองตาแล้วเหมือนคนเคยรู้จักประมาณนี้ ประมาณนี้นะ อืม ระวังนิดหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกรดไหลย้อน แล้วก็ การทรงตัวนะการทรงตัวไม่รู้ว่าเจ็บฝ่าเท้าไหมเขย่งเท้าเป็นยังไง มีดวงเกี่ยวกับทำบุญ ทำบุญที่เกี่ยวกับบริจาคเลือดเด็กโรงทาน เออตรงนี้ดี โรงทาน มีมีดวงได้เดินทางไปใกล้แม่น้ำหรือเมืองที่เป็นเกาะ อันนี้ถือว่าดีเช่นเดียวกัน นะครับระวังลำไส้แปรปรวนนิดหนึ่งนะครับ บางคนก็มีดวงจะซื้อเสื้อผ้าใหม่หรือทำสีผม มีการปรับเปลี่ยนบางจุดภายในบ้านหรือที่ทำงาน นะครับ ประมาณนี้นะ ใครโสด ใครที่เพิ่งเลิกกับแฟนหรือโสดมีสองประเด็นสำหรับคนที่เพิ่งเลิกกับแฟน นะครับ ให้รีบเจรจาถ้ายังรักกันอยู่จะได้คุยกันได้เคลียร์กัน ได้ตกลงกัน ว่าจะเอายังไง นะครับเอาไงเออ ถ้าเกิดว่าจะงอนง้อกันก็กลับมาแล้วแหละนั่นแหละประมาณนั้นแหละ แต่ถ้าโสดเลยจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวได้เจอ ไม่รู้เจอคนเก่าหรือคนใหม่อาจจะเป็นคนเก่าในอดีตชาติก็ได้นะอ่าหรือเป็นคนใหม่เลยก็ได้ประมาณนี้ นะ <laughs> โอเคดวงดีครับสีน้ำเงินน้ำเงินดำ แหมสวยไหมเท่เลยน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินที่ออกเข้มๆนะใส่คู่กับสีดำนี่มันหล่อนะมันสวยนะ มันมีคลาสนะประมาณนี้นะอารมณ์นี้เลย นะครับเกณฑ์ชะตาเนี่ยได้ไพ่เกี่ยวกับการก้าวเดินการพุ่งไปข้างหน้าเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เวลาออกนอกบ้านแล้วออเดอร์เข้าเออเขามีคำพูดแบบนี้คนขายคนค้าคนขายนะออกนอกบ้านแล้วงานเข้า อยู่กับที่งานไม่ค่อยเข้ามันแปลว่าการหมุนเวียน นะเอ่ออยู่กับที่มันกลายเป็นน้ำนิ่งน้ำเน่านะออกไปแล้วน้ำมันหมุน โชคดีจ้ะนะครับสัปดาห์นี้ขอ ขอต่อให้คนที่แย่ที่สุดก็หมุนเวียนเงินได้ คนไหนที่ไม่ได้แย่มากจะมีรายได้เพิ่มเป็นจ็อบจ็อบเป็นงานงานเงินเข้า มีกลางสัปดาห์ที่ drop หน่อยนอกนั้นผ่านฉลุยเลขหน้าไพ่บอกสีแล้วใช่ไหมสีน้ำเงินดำเลขหน้าไพ่เป็นเลขสี่หนึ่ง อะไรอะสี่หนึ่งหกเจ็ด